สวัสดีครับพี่น้องเด้อ พักยกครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายตัดหญ้าครับพี่น้อง ตัดหญ้า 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 พักยกแล้ว พักยกนะครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายตัดหญ้าป่าปาล์มครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อ มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเพื่อนร่วมโลกทั้งเบิดครับ เอ่อหลังจากพ่อใหญ่สายตัดปาล์มไปขายแล้วบางอาทิตย์ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะครับพี่น้องก็เลยมาตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ตัดหญ้าป่าปาล์มครับพี่น้องป่าสวนปาล์ม นี่แหละพระบัดนี้พ่อใหญ่สายก็ กำลังตัดหญ้าบัดนี้พักยกพัก เสาเมื่อยครับพี่น้อง พักเสาเมื่อยก็เลยสิ ฝนใบมีดครับเอาตะไบครับพี่น้องเอาตะไบมาฝนมา นั่นนะครับพี่น้องเด้ ฝนเล็กน้อยครับพี่น้องฝน ฝนใบใบครับพี่น้องเด้นะครับพี่น้อง ฝนใบจักน้อยครับพี่น้อง ใบจักน้อยครับเด้ฝนจักน้อยครับพี่น้องเด้ บ่ฝนหลายดอก เขาได้แล้วล่ะ เออ คมละพี่น้องคมละคมละคมละ ให้พ่อใหญ่สายตัดหญ้าได้พี่น้องเด้อมาวิถีชีวิตคน บ้านบ้านคน อยู่กับหัวกับสวนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละครับการตัดหญ้าพี่น้องเด้อ มีหมวกกันน็อกครับพี่น้องหมวกกันน็อกนี่กัน กระทบแดดกันใบหญ้า ใบไม้เศษไม้ที่จะ เอ่อใส่รองเท้าบูทใส่เกิบบูทเด้อพี่น้องเด้อ เออแล้วก็หมวกกันน็อก ก็ต้องมีครับพี่น้องใส่ ให้มัน เห็นแล้วครับพี่น้องป่าหญ้าครับป่าหญ้ากำลังหกครับพี่น้องกำลังขึ้น กำลังขึ้นครับพี่น้องเด้อไปสายก็อยู่กับหัวกับสวนนี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตบ้านๆชีวิตคนทับหัวคนสวนเด้อพี่น้องเด้อ มีสวนยางแดงสวนปาล์มน้ำสวนไผ่นะพี่น้องเอาบ่หลายดอกยางละหน่อยครับพี่น้อง ยางก็ห้าหกร้อยต้นครับพี่น้องเด้อปลา อันนี้สวนปาล์มครับพี่น้องปลาปาล์มครับพี่น้องเด้อใบจอดกันเบิดครับพุ่นได้พุ่น ก็ได้ขายเดือนละสองเทื่อพี่น้องสองอาทิตย์เทื่อนึงครับพี่น้องก็เริ่มได้ขายได้แล้วครับพี่น้อง ขายมาแต่สองปีหกเดือนเด้อพี่น้องเด้อเห็นได้ต้นปาล์มหมากปาล์มก็เต็มพี่น้องเด้อ หญ้าซุ่มตัดแล้วตัดแล้วครับพี่น้องก็ตัดแล้วซุ่มนี้ยังบ่ทันได้ตัดกำลังสิตัดไปแล้วครับพี่น้องเด้อ ครับสักครู่เด้อครับพี่น้องเด้อ